สวัสดีค่ะ ชื่อฝ้ายนะคะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ทำงานแบงก์มาก่อน ทำที่ ที ที บี แล้วก็ ยู โอ บี ค่ะ ก็เป็นเหมือนเป้าหมายสิ่งแรกที่เราอยากทำในตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะ แบบเรารู้สึกว่าเราเห็นพี่แอร์ตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนที่เราได้มีโอกาสไปสนามบิน เราก็เลยรู้สึกว่าเหมือนแบบ เฮ้ยมันคืออาชีพแอร์มันคืออาชีพที่แบบดูสง่าแล้วก็ดู professional มากๆ เราก็เลยอยากเป็นแอร์ค่ะ ดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองสิ่งที่ตัวเองมุ่งมั่นตั้งใจมาว่าแบบอยากที่จะเป็นแอร์มามันเหมือนสำเร็จได้เห็นผลก็เลยรู้สึกว่ารู้สึกว่าดีใจมากๆ ก็อย่าเพิ่งท้อนะคะถึงแบบถึงแม้ว่าครั้งแรกอาจจะยังไม่ได้ แต่ก็ก็อยากให้พยายามต่อไปเรื่อยๆ เหมือนแบบว่าถ้าเรามี passion ที่จะทำอะไรสักอย่างฝ้ายคิดว่ามันจะทำออกมาจากใจจริงๆแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะแบบทำออกมาให้สำเร็จได้จริงๆ ไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนค่ะ ก็มีความไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อเหมือนตัวเองรู้สึกแบบไม่พูดพูดเป็นคนที่พูดไม่ไม่มีความจัดจัดลำดับในตัวเองอะค่ะเหมือนพูดวนวนไปวนวนมา แล้วก็มีเรื่องภาษาด้วยอยากให้ครูฝ้าย grooming ใหม่ตั้งแต่แรก ก็รู้สึกว่าหนึ่งก็คือได้สิ่งแวดล้อมกับเพื่อนๆ เหมือนเราเอาตัวเองมาอยู่ในจุดที่รู้สึกว่า ใกล้ความฝันเราแล้วก็ได้เรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูที่เป็นคุณครู native จริงๆ เรารู้สึกว่าคุณครูเขาก็ช่วยเหมือนไกด์คำตอบคำถามอะไรอย่างนี้ต่างๆด้วย แล้วก็เรื่อง grooming ต่างๆครูฝ้ายก็เหมือนแบบพยายามฝึกให้เดินฝึกว่ายฝึกนั่งทุกอย่างค่ะ